ก็อย่างที่รู้กันว่าในตอนนี้ Brookhaven เนี่ยก็สามารถใส่ ID แบบ 3D ได้แล้ว ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวก็จะมาบอก ID ของเครื่องแต่งกาย 3D เพิ่มเติมนะสำหรับใครที่อยากเอาเครื่องแต่งกายแบบ 3D สวยๆ เข้ามาใส่ใน Brookhaven แต่คราวนี้หลายๆ คนถามเข้ามาว่าอยากได้รูปร่างแบบเนี้ยรูปร่างแบบ Chibi ทุกคน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยใน Brookhaven เนี่ยยังไม่รองรับ ID รูปร่างนะทุกคนนะ ก็เลยยังไม่สามารถบอก ID ได้แต่เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปเอารูปร่างแบบนี้คล้ายๆ แบบนี้แบบฟรีๆเลยแล้วกันนะ แต่จะบอกกันว่าคล้ายๆนะไม่เหมือนนะคล้ายๆ ให้มาที่ Marketplace ของ Roblox นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าในมือถือก็ทำเหมือนกันนะทำเหมือนกันเลย หลังจากที่เข้ามาใน Marketplace ของ Roblox แล้วก็ไปที่ตัวละคร หลังจากที่เราเนี่ยเข้ามาในตรงตัวละครแล้วเนี่ยก็ให้เรามาเลือกตรง3ขีดตรงนี้ แต่ว่าในมือถือก็มีให้เลือกคล้ายๆกันนะทุกคน นี่เลยคลิกไป แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เลือกคำว่าราคาต่ำไปสูงนะ นี่แล้วก็กดปรับใช้ พอเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตัวละครฟรีมาเพียบเลย ก็ให้เราเลื่อนหาตัวละครตัวนี้ นี่ตัวละครตัวนี้เลยที่ชื่อว่าตัวละครฤดูร้อนเนี่ยหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Summer นะ นี่เลยแล้วก็เลือกตัวละครตัวนี้มา ก็จะเห็นว่าตรงช่วงตัวของตัวละครนี้เนี่ยก็จะมีความแบบเอวคอดนิดนึง ถ้าเกิดใครยังไม่กดรับตัวละครตัวนี้ก็ทำการกดรับนะ แต่ว่าอันนี้พี่นิวกดรับแล้ว ซึ่งมันเป็นตัวละครฟรีนะทุกคนนะไม่ต้องเสีย Robux แล้วก็ไปตรงส่วนของศีรษะและร่างกายนะ แล้วก็ไปตรงช่วงของลำตัว แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เลื่อนหาช่วงลำตัวของตัวละครตัวเมื่อกี้นี้ ที่ชื่อว่า Summer หรือว่าสาวฤดูร้อนอันนี้ไงเจอแล้วทุกคนเนี่ยก็คลิกไปอ่ะคือมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าข้อเสียคือมันจะมีเสื้อกั๊กแบบนี้ ซึ่งมันเอาออกไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยแบบว่าทำการตกแต่งเข้าไปแล้วกันเนาะ ก็จะบอกว่าเราใช้ช่วงตัวนี้เนี่ย มันก็คล้ายๆกับช่วงตัวของสาว Chibi เหมือนกันนะ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนมาก อันนี้คือแบบว่าเสีย Robux นะ แต่ว่าอันนี้คือแบบไม่เสีย Robux เห็นไหมมันก็แบบว่ามีความคล้ายๆกันนะทุกคน แต่จะบอกว่าบางคนก็อาจจะรู้แล้วที่แบบว่าเอาลำตัวตัวละครตัวนี้มาใช้นะ แต่ว่าอันนี้บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Brookhaven แล้วนี่เลย นี่คือรูปร่างที่เราใส่มาเมื่อกี้นี้ ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ใน Brookhaven เนี่ยมันสามารถใส่เสื้อแบบ 3D ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพี่นิวจะเอา ID เสื้อแบบ 3D ตัวเนี้ยลองใส่เข้าไปดูนะ ซึ่งก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันว่าเสื้อแบบ 3D ที่มันเป็นเสื้อจริงๆอ่ะจะสามารถใช้ได้จริงไหมอ่ะและนี่คือ ID เสื้อ เดี๋ยวลองใส่เข้าไปนะทุกคนนะฟึบเอ้ยได้ทุกคนได้อู้น่ารักมาก เสื้อแบบ 3D สามารถใส่เข้ามาได้แล้ว บอกเลยว่าน่ารักมาก บอกเลยว่ามันแจ่มจริงๆทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Brookhaven ได้รองรับไอเทม 3D เกือบทุกอย่างแล้วจริงๆ ต่อไปจะเป็น ID ปลอกแขน ซึ่งปลอกแขนอันนี้เป็นปลอกแขนที่ค่อนข้างที่จะน่ารักแล้วก็สวยเลย นี่คือ ID ปลอกแขนโอเค เดี๋ยวทำการใส่เข้าไปนะทุกคนนะ ก็จะบอกว่าเราเอาตัวเก่าออกก่อนก็ได้ ก็ได้เอาเสื้อตัวเก่าออกไปแล้วนะอ่ะมาดูกันทุกคนนี่คือปลอกแขนหุ้ยสวยมากดูดิบอกเลยว่าเป็นปลอกแขนที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆทุกคนนี่และต่อไปจะเป็น ID ชุดบอกเลยว่าเป็นชุดที่น่ารักมากอันนี้เป็น ID ชุดหมีภูนี่คือ ID ชุดหมีภูบอกเลยว่าน่ารักฝุดๆมาเลยปึ๊บอุ้ยน่ารักมากทุกคนดูดิมาเป็นหมีภูแบบนี้เลยเอาผมลองผมไปนะเอาหมวกออกไปนะเหลือหน้าไว้สักหน่อยก็ได้นะก็จะเป็นชุดหมีภูแบบนี้เลยน่ารักมากนี่ทุกคนดูหางดิหางดุกดิกดุกดิกดุกดิกอะหางน่ารักมากต่อไปเป็น ID ชุดกระต่ายเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์ด้วยเหมาะมากเลยกับการที่เราเนี่ยจะใส่ชุดกระต่ายเข้ามานี่คือ ID ชุดกระต่ายมาดูกันมาอ้าววิน่ารักมากทุกคนอันนี้คือชุดกระตุยโอ้โหน่ารักจริงแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยใน Brookhaven ก็คือแบบว่าใส่ headless เข้าไปได้แล้วใช่ไหมก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาหน้าอะไรใส่เข้ามาก็ได้นะแล้วแต่หรือจะแบบไม่มีหน้าก็ได้มันก็ดูแบบว่าน่ารักอีกแบบหนึ่งนี่คือชุดกระต่ายนะต่อไปเป็น ID เสื้อกันหนาวแบบเซลฟี่มาดูกันว่าเสื้อกันหนาวแบบเซลฟี่คืออะไรและนี่คือ ID ของเสื้อกันหนาวแบบเซลฟี่อ่ะลองใส่เข้าไปทุกคนนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ดูกันมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเนี่ยเหมือนเราใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมแล้วเราก็ถือมือถือแบบนี้เหมือนแบบว่าคอยเซลฟี่คอยถ่ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาสมมุติว่าถ้าเกิดเราถือมือถือเครื่องนึงล่ะมาดูกันเป็นไงเหมือนกับว่าเรามีมือถือ2เครื่องอะ <laughs> อย่างเท่ทุกคนสมมุติว่าเราเอาผมออกไปนะเพราะว่ารู้สึกว่าผมพี่นิวมันบังไงจะบอกว่าผมพี่นิวมันบังไงถ้าเกิดเราใช้ผมทรงอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่บังก็ได้สมมุติว่าพี่นิวใช้ผมทรงนี้นะเห็นไหมนี่มันอยู่ที่ทรงผมด้วยนี่เหมือนกับว่าเราแบบว่าถือมือถือ2เครื่องแบบนี้ดูเป็นนักธุรกิจที่วุ่นวายเราจะบอกว่าเสื้อกันหนาวตัวนี้คือแบบว่าเหมาะกับรูปร่างนี้มากนะเพราะว่ามันช่วยบังด้วยไงช่วยบังเสื้อสีเขียวด้วยจนถึงกับว่าเพื่อนเราเนี่ยมายืนมองทีเดียวเพื่อนคงอ่างงว่าทำไมเราแบบว่าถือมือถือหลายเครื่องจังต่อไปเป็น ID ของปลอกแขนสีดำนี่คือ ID ของปลอกแขนสีดำมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน นี่ใส่เข้ามาแล้วนะ ID ปลอกแขนสีดำบอกเลยว่าอันนี้สวยมากและต่อไปคือ ID ของเสื้อกั๊กสีดำนั่นเองมาดูกันฟึบอ่ะอันนี้ก็ใส่เข้ามาแต่จะบอกว่าพอพี่นิวใส่เสื้อกั๊กสีดำเข้ามาเนี่ยมันก็สามารถเอาเสื้อกั๊กเนี้ยทับเสื้อสีเขียวได้ค่อนข้างเนียนอยู่นะทุกคนนี่คือแบบว่าค่อนข้างเนียนเลยต่อไปเป็น ID กระโปรงนั่นคือกระโปรงตัวนี้นี่ก็จะเป็นกระโปรงยีนแล้วก็มีเข็มขัดเพชรด้วยนะนี่เลยก็เป็น ID นี้ทุกคนนะก็ใส่ ID นี้เข้าไปก็จะได้กระโปรงตัวนี้เข้ามาต่อไปเป็น ID รองเท้านี่เลยพี่นิวก็ใส่ ID นี้เข้าไปนะซึ่งเป็นรองเท้าสีดำเป็นรองเท้าแมวนี่เลยใส่เข้าไปนี่น่ารักไหมทุกคนนี่คือรองเท้าแมวน่ารักมากดูดิเป็นรองเท้าที่แบบว่าดูน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากน่ารักมากกับรองเท้านี้ส่วนอันนี้คือ ID รองเท้าแมวสีขาวจากสีดำก็จะเป็นสีขาวนะนี่เฮ้ยน่ารักด้วยเป็นไง ให้ดูชัดๆนี่มันก็จะเป็นรองเท้าแมวสีขาว มีหูสีชมพูแบบน่ารักมากเว้ยรองเท้านี้น่ารักจริงนะ นี่สังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงท้ายๆเนี่ยมีหางแมวด้วยอ่ะเป็นรองเท้าที่มีหางแมวด้วย แต่ถ้าใครชอบสีแปลกๆนะ หรือว่าสีจี๊ดๆอะไรอย่างงี้ แนะนำเป็นรองเท้านี้เลย เป็นรองเท้าสีเขียวนะ นี่รองเท้านี้เป็นรองเท้าหมาปักสีเขียวหมาปักมนุษย์ต่างดาวสีเขียว น่ารักมากทุกคน จะว่าไปมันน่ารักจริงนะเนี่ยในคลิปนี้พูดคำว่าน่ารักไปแล้วกี่คำ แล้วก็อีกอันนึงนั่นคือรองเท้าปิกาจู นี่คือ ID ของรองเท้าปิกาจูนั่นเอง ใครชอบปิกาจูรับรองถูกใจแน่นอน มาดูกัน นี่น่ารักมากทุกคน นี่มันก็จะเป็นรองเท้าปิกาจูแบบนี้ เวลาเดินไปนี่คือเห็นรองเท้ามาก่อนตัวเลย เพราะว่าสีเหลืองแปดมาก แล้วดูหน้าดิ หน้าเป็นหน้าปิกาจูคือแบบน่ารักมาก ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นสำหรับ ID รองเท้า ส่วน ID นี้คือ ID รองเท้าฉลาม ซึ่งเป็นรองเท้าฉลามสีฟ้า แต่ว่ามันน่ารักมากทุกคนมาดูกันนะ นี่ใส่เข้าไป อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกว่าจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยทำไมมันยู่ยี่แบบนี้ล่ะเฮ้ย เฮ้ย มันดูเป็นฉลามที่ดูยู่ยี่มากเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบความแปลกนะก็เอา ID นี้ไปใส่ได้นะ ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะ คือแบบว่ามันเป็นรองเท้าฉลามที่ดูยู่ยี่แล้วก็ดูยับมากเลยเฮ้ย นั่นขอแก้ตัวด้วยการเอา ID รองเท้าหมีสีเขียว นี่คือรองเท้าหมีสีเขียวที่น่ารักมาก ฟึบ มาแล้ว เอาสีเขียว สีเขียวเอามาแล้ว สีเขียวโหลดช้านิดนึง นี่คือรองเท้าหมีสีเขียว น่ารักมากทุกคน ถ้าเกิดใครแต่งตัวสไตล์โทนสีเขียวนะ รองเท้านี้เหมาะมาก นี่เลยเดี๋ยวแต่งโทนสีเขียวให้ดูเลยนะ อันนี้พี่นิวก็ใส่เป็นเสื้อ 3D เข้าไป ซึ่งเป็นเสื้อยืด crop ถ้าเกิดใครอยากรู้ ID ก็ ID นี่นะ อันนี้คือ ID ของเสื้อยืด crop ตัวนี้ที่เป็นสีเขียวนะ ต่อไปก็จะเป็นทรงผมสีเขียว นี่ถ้าเกิดใครอยากได้ทรงผมสีเขียวอันนี้ก็คือ ID ของทรงผมสีเขียวนะ มาดูกันนี่บอกแล้วว่าจะแต่งตัวสีเขียวให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็คือตอนนี้ใน Brookhaven เนี่ยมันก็ให้ใส่ ID เครื่องแต่งกายแบบ 3D เข้าไปใช่ไหมทุกคน ใครขออุ้มเนี่ยเฮ้ยโอ้ความที่เราแต่งตัวจี๊ดจ๊าดไงเป็นไงเด็กน้อยขออุ้มเลย มันก็ทำให้เราแบบว่าแต่งตัวสนุกขึ้น แล้วก็แต่งตัวได้สวยขึ้นใน Brookhaven นั่นเอง ถ้าเกิดมีใครบอกว่าออกแบบชุดหาย ก็บอกไปเลยว่าจริงใช่ออกแบบชุดหาย แต่อย่าลืมนะว่าใน map Brookhaven เนี่ยเป็น map roleplay หรือว่าเป็น map ที่ให้เราเนี่ยสามารถแต่งกายแบบไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบเล่น map แนว roleplay เนี่ยก็นั่นแหละทุกคน ก็เล่นไปเถอะก็แต่งไปเถอะ ก็จะเห็นว่าคนใน Brookhaven เนี่ยก็เริ่มแต่งตัวได้แบบหลากหลายมากขึ้น อย่างคนนี้ก็ใส่เสื้อ 3D item 3D เข้าไปเพียบเลย ขนาดหนูน้อยคนนี้แต่งตัวเป็นขอทาน เธอยังใส่ชุด 3D เข้าไปเลย ใส่กระโปรง 3D เข้าไปนะ ใส่หมวกใส่อะไรเข้าไปนะ เป็นชุดขอทานแบบติด glam มาก ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็ได้มาบอกวิธีการที่ทำตัวเหมือน Chibi นะ ซึ่งมันก็ฟรี อยากให้ทำคลิปบอก ID อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนนะ อย่างเช่นอยากให้ทำคลิปบอก ID ทรงผม เสื้อ รองเท้า หรือเครื่องประดับอะไรอีกก็สามารถบอกได้ ก่อนจะไปเดี๋ยวมาบอก ID นี้ก่อนนะทุกคน ซึ่ง ID นี้เนี่ยเป็น ID ดอกกุหลาบสีเหลือง เป็นช่อดอกกุหลาบที่สวยเลย คลิปในก่อนหน้านั้นนะพี่นิวบอก ID ดอกกุหลาบสีแดงไปใช่ไหม แต่ว่านี้เป็นสีเหลืองนะ ดูกันนี่ก็สามารถถือได้เหมือนกัน เห็นไหมว่าเป็นดอกกุหลาบที่สวยเลยเห็นไหมช่อไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป และดอกกุหลาบดอกสีเหลืองนี่ก็คือแบบว่าขนาดเท่ากับดอกกุหลาบใน Brookhaven เลยเหมือนกับว่าเราถือดอกกุหลาบ2ดอกแบบนี้สวยมาก ประมาณว่าแบบว่าเอ้ยเธอ เราเอาดอกกุหลาบมาให้เธอน่ะ แต่ว่าเราอะเอามาให้เธอ2ดอกนี่เป็นไง แต่ประเด็นคือจะให้ใคร และใครจะให้เรา ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the petty.